เตรียมเปิดมหกรรมขายทอดตลาดทรัพย์สินอดีตผู้บัญชาการตำรวจสอบสวนกลางครั้งที่สองกว่า หนึ่งพัน รายการตั้งแต่วันจันทร์นี้ติดตามจากรายงานครับ
เก๋งจีนแกะสลักลายมังกรจากไม้มงคลอายุนับร้อยปีจำนวนสองหลัง ราคาเริ่มต้น ห้าและ สี่แสนบาท ถือเป็นไฮไลท์ของมหกรรมขายทอดตลาดตัดวงจรการฟอกเงินนำเงินสู่แผ่นดินครั้งที่สอง ซึ่งเป็นทรัพย์สินของอดีตผู้บัญชาการตำรวจสอบสวนกลางพลตำรวจโทพงษ์พัฒน์ฉายาพันธุ์พร้อมพวกกว่าพันรายการ ซึ่งประกอบด้วยเฟอร์นิเจอร์ ภาพจิตรกรรม เครื่องถ้วย เครื่องแก้ว เครื่องตกแต่ง และของมีค่าต่างๆ รวมถึงทรัพย์สินจากรอบที่แล้วเช่นภาพวาดสีน้ำมันจากศิลปินชาวเนเธอร์แลนด์อายุ หนึ่งร้อยเก้า ปี ราคา สิบห้า ล้านบาท รวมมูลค่าราคาตั้งประมูลไว้ทั้งหมดที่ ยี่สิบห้า ล้านบาท ซึ่งรอบนี้ราคาทรัพย์สินจะแตกต่างจากครั้งแรก
นะครับบางส่วนเราก็ปรับราคาลงนะครับเนื่องจากว่าแม้ว่าจะเป็นของดีมีค่าแต่ว่าราคาตั้งอาจจะสูงไปนะครับแล้วก็บางส่วนแต่บางส่วนเนี่ยเราก็ปรับราคาขึ้นบ้างนะครับเนื่องจากว่าบางทีราคาตั้งอาจจะต่ำไปเพราะดูจากการประมูลเนี่ยบางทีของราคาตั้งเอาพันเดียวเราประมูลสูงขึ้นไปเป็นจำนวนที่มากนะครับแล้วก็ปรับเพื่อให้เกิดความเหมาะสม
สำหรับเงินที่ได้จากการขายทอดตลาดครั้งแรกจำนวน แปดร้อยหกสิบห้า รายการจาก หนึ่งพัน รายการ รวม สามสิบล้านสี่แสนสามหมื่นสามพันหนึ่งร้อย บาท โดยเลขาปปงเชื่อว่าน่าจะมีการเปิดมหกรรมขายทอดตลาดทรัพย์สินของอดีตผู้บัญชาการตำรวจสอบสวนกลางพร้อมพวกเป็นครั้งที่สาม เนื่องจากปัจจุบันยังมีการติดตามตรวจสอบทรัพย์สินที่บ้านและที่ดินอีกเป็นจำนวนมาก แต่หากทรัพย์สินชิ้นใดขายไม่ได้ก็มีแนวทางรองรับเอาไว้แล้ว
นะครับก็คือเอาไปขายใหม่ หรือนะครับถ้าไม่ขายเลยเนี่ยเราอาจจะให้ทางพิพิธภัณฑ์นะครับหรือสถานที่ราชการที่สนใจเนี่ยเอาไปเก็บรักษาไว้เปิดไว้ให้อนุชนรุ่นหลังนะครับหรือประชาชนในรุ่นหลังๆได้ดู
ผู้ที่สนใจสามารถเข้าดูทรัพย์สินได้ที่กองพันทหารราบที่สอง กรมทหารราบที่หนึ่ง มหาดเล็กรักษาพระองค์ ถนนแจ้งวัฒนะกรุงเทพมหานคร ในวันพรุ่งนี้ตั้งแต่ เก้านาฬิกาสามสิบนาที ถึง สิบหกนาฬิกาสามสิบนาที และจะขายทอดตลาดในวันจันทร์ที่ ยี่สิบสาม ถึงวันพุธที่ ยี่สิบหก มีนาคมนี้ ตั้งแต่ สิบนาฬิกาถึง สิบหกนาฬิกาสามสิบนาที หรือติดตามรายละเอียดได้ทางเว็บไซต์ปปง หรือสายด่วน หนึ่งเจ็ดหนึ่งศูนย์ ในวันและเวลาราชการ พงษ์อิทธิ์เชิดชูวงศ์สำนักข่าวไทยอสมท รายงาน